เดอะเบอร์เกอรีโฮเทลประตูน้ำบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ กับสู่ของข่าวธุรกิจในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดทองคํากันบ้างห<ฆ>ลังจากค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นมีการปรับตัวลดลงแน่นอนว่าจากปัจจัยเสี่ยงเรื่องของความผันผวนของทิศทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นส่งผลให้นะครับสินทรัพย์ที่ถือว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงอย่างทองคอําก็มีการปรับตัวสวนทางกับตลาดหุ้นนะครับค<ฆ>่ำคืนที่ผ่านมาดีดขึ้นมาจากแถวระดับประมาณ1,190งพ<ฆ>ันหนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญเนี่ยขึ้นมาตอนนี้ทะลุขึ้นมา1,250 โดยประมาณนะครับก็ขึ้นมาเกือบ5้าบเหรียญได้นะครับ,รบที่สำหรับการปรับตัวขึ้นอยู่ที่ระดับ1 2 4 7 8 0ดอลลาร์ต่อชอยออนนะครับฉะนั้นมุมมองของการปรับตัวเพิ่มขึ้นสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยนะครับรคุณจิตติตั้งสิทธิพักดีนายกสมาคมผู้้าทองคำครับคุณจิตติสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณครับพ,พี่หมอครับคุณบัณฑิตครับครับดูจากสถานการณ์ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนี้จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั ผมว่ารึ่งมาทั้งหมดเลยรึ่งมาต่อเนื่องสี่สิบสองวันนะครับครับตด้แป่ปีใหม่มาเพงวันหน้าวันนี้นะครับขึ้นมาแล้วบาทหนึ่งสอง0ันสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับต่างบาทแท่ก็ขึ้น่างประมาณร้อยหกสิบห้าเหรียญเยอะจริงๆที่ไกันไม่เคยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการทำนิวไฮในรอบใหม่ด้วยไหมครับคุณจิตติรับก็รอบใหม่ก็แค่แค่ไม่ไม่ลานี้เองนะครับแต่ปีนี้มันขึ้นมาแรงขึ้นมาเกือบทุกวันนะฮะ รู้สึกแตงปีผ่านมามีมีมีวันเดียวที่ถอยมาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับครับแล้วก็ขึ้นมาตลอดเลยครับค่ะปัจจัยที่ค่ะปัจจัยที่ส่งผลให้ตอนนี้เรียกว่าสถานการณ์ของราคาทองคํานั้นปรับตัวขึ้นมาส่วนทางกับราคาหุ้นต่างๆนี้ตรงนี้มีปัจจัยอะไรบ้างคะคือก็คิดว่าน่าจะลังกงทุนนี้หัามาสนใจของคำเพิ่มขึ้นกา ป้องกันกระจายความเสี่ยงนะครับรูรูรูสังเกตนะน้ำมันนี่ตั้งแต่ร้อยกว่าเหรียญลดลงมาเหลือยี่สิบกว่าเหรียญนะครับก็ก็รู้สึกว่าวันนี้ยังมองอยู่หุ้นก็ลงมาเรื่อยๆนะครับหุ้นก็ลงนานะ่ะรูทองคํานี่เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งน่าจะปลอดภัยที่สุดนนะเลยการเป็นว่ากลับมาลงทุนทองคานะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ ครับก็ก็ช่วงนี้ก็ขึ้นมาแรงเพราะมาตรก,การอันหนึ่งก็คือของคูนี้เข้ามาแข่งขับใหญ่คืออันนี้เป็นหลักใหญ่นะครับ,รบไอ้ส่วนนั่งเ,เป็นส่วนประกอบกที่มามาพิจารณาว่าอย่างนี้ทุกทีก็ลงสังเกตว่าส่วนหนึ่งก็คือคราคาของคําที่ผังมามันตามมากเกินไปนะครับ,รบที่ผังมาอยู่ประมาณไม่ถึงพันหนึ่งร้อยเหรียญท่าเับ ต้นทุนจกเหมือนทองยัง,ยงมากกว่าทันหนึ่งร้อยเดียรเพราะฉะนั้นนี่ห้กหมดไม่ดีที่ที่ที่ว่าลายทองคำมาตกต่ำม,มาขนาดนี้นะครับครับแต่ตอนนี้ก็รู้จากตัวอื่นทุกตัวมันลงหมดนะครับเศรษฐกิจก็ย่ำแย่เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าก็กลับมาคิดถึงทองคำย่างเป็นเป็นเป็น,ปนสิ่งสำคัญอย่งที่หน้าลงทุนมากกว่านะครับครับแล้วชวงนี้บังเอ,อิญสาระอเมริกาที่ว่า หลังจากทางว่าของคัดปรับครึ่งเราเนีย0.25แล้วเศรษฐกิจก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้โดนแล,ล,ล้วก็ก็ตกลงมามากพอสมควรโชคดียังเป็นค่าเงินบาทเราแข็งค่านะครับ,รบทําให้ทองคำขึ้นมาไม่เยอะถ้าถ้าถ้าไม่ใช่เงินบาทแข็งค่าผมว่าทองคําตอนนี้ต้องต้องขึ้นมาเกือบเป็นพันนะครับค่ะและ้วแ,แสดงว่ามุมมองหลังจากนี้คุณสิติมองว่าราคาทองคําก็ยังน่าจะไปต่อถูกไหมครับ ผมว่าน่าจะมีโอกาสไปต่อได้นะครับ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 กรอบสําหรับการขึ้นในรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณจิตติครับแต่จริงๆเอ่อปีที่แล้วผมก็คาดหมายว่าปีนี้ราคาทองคำอาจจะอยู่พันห้าสิบเหรียญถึงพันสองร้อยห้าสิบนะครับพันห้าสิบเหรียญถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับแต่จริงๆจริงๆผมว่าตอนนี้อย่างเมื่อคืนนี้ตลาดที่ที่ตลาดนิวยอร์กยังยังทะลุไปแล้วเลยซ้ำนะครับเมื่อคืนนี้สูงสุดนี่ไปถึงพันสองร้อยหกสิบเหรียญนะครับครับ แต่ตอนนี้ลองมาหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ที่พันหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับก็ยังมองรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ราคาทองคําถึงช่วงนี้พังผวนขนาดนี้พังผวนรู้อยู่แล้วว่าดีนี้ทองคำารองขังผวนนะครับแต่ว่ามันขึ้นมาเร็วมากแล้วก็ขึ้นมาแรงจริงๆนะครับได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณจิตติครับขอบคุณค่ะครับสวัสดีครับ ก็ส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยเรื่องของการเก็งกำไรจากกองทุนนะครับแล้วคุณจิตติก็เคยมองไว้ก่อนหน้านี้ที่ระดับ1,510ถึง1,250เหรียญต่อทรอยส์ออนนะครับที่มองว่าราคาทองคำน่าจะสามารถมาแตะระดับในช่วงนี้ได้แต่ค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างที่คุณจิตติบอกไปครับว่ายังคงมีการเหวี่ยงตัวและก็ความผันผวนที่สามารถขึ้นไปแตะระดับแถวๆ1,260จุดได้ก่อนที่จะปิดตลาดสำหรับราคาทองคำก่อนหน้านี้นะครับที่ร์ต่งพอยสอครับือามีปรับ่อนข้างแรปพอสมควร ถึง53เหรียญครับค่ะก็คง,งต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะคะเพราะว่าทางคุณจิตติเองอก็มองว่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้มากกว่านี้อีกค่ะค่ะพาคุณผู้ชมมาดูกันต่อที่ในส่วนของบรรยากาศของเทศกาลวาเลนไทน์นะคะโดยทางด้านหอการค้าไทยะคะ่ะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะคาดว่าจะมีเงินสะาัดกว่า3,000ล้านบาท โดยทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอ,อการค้าไทยสวนีไทยรุ่งโรจค่ะเปิดเผยถึงผลสำรวจพฤติกรรมและการใช้จ่ายในช่วงวาเลนไทยว่าการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลวาเลนไทยในปีนี้ค่ะมีมูลค่าอยู่ที่3,675ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน4.61ซึ่งเป็นมูลค่ามากที่สุดในเป็นประวัติการนับตั้งแต่การสำรวจมาในปี2550เนื่องจากประชาชนค่ะคาดหวังว่าเศรษฐกิจนั้นจะมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวรวมถึงมีสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้นและสินค้าแพงขึ้นนะคะในช่วงนี้โดยเฉพาะของขวัญดอกไม้อาหารและอื่นๆค่ะ โดยในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ในปีนี้นะคะจะถือว่ามีความคึกคักมากโดยการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนจะอยู่ที่ประมาณ2,258บาท เพิ่มขึ้นจากปี2,558ที่มีการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่1,901บาทเพราะประชาชนนั้นเห็นว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวก็กล้าที่จะออกมาใช้จ่ายมากขึ้นแต่ว่าก็ยังมีการระมัดระวังอยู่บ้างค่ะโดยที่มาของเงินที่ใช้ในช่วงวาเลนไทน์ส่วนใหญ่ก็จะใช้จากเงินเดือน55.5%รองลงมาเป็นการใช้จากเงินออม83.2% เงินจากโบนัส3.1%และเงินอื่นๆนะคะก็คือขอผู้ปกครอง3.2%นั่นเองค่ะสำหรับการใช้จ่ายในช่วงวาเล,าเลนไทน์นะคะอย่างเช่นการซื้อของขวัญให้กันเฉลี่ยอยู่ที่1,991บาทต่อคนค่ะของขวัญให้กับคู่รักเฉลี่ย1,227บาทค่ะเ<ม>พิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ซื้อของขวัญ1,112บาทต่อคนก็ปัจจัยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าราคาสินค้ารา,ราคาของขวัญมีการปรับเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองค่ะครับและก็หนีไม่พ้นนะครับจากการสํารวจว่า 啊。 เรื่องของสิ่งที่ใช้แทนใจในช่วงวันวาเลนไทน์นีไม่พ้นดอกกุหลาบเหมือนเคยดอกกุหลาบหรือวช็อกโกแลตต่างๆนะคะก็ยังคงมีการปรับตัวขึ้นของราคานะครับสำหรับเรื่องของเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับอีกด้านหนึ่งครับเป็นการช่วยเหลือของทางฝั่งเอกชนครับเป็นการตอบรับกับทางนโยบายของทางภาครัฐในการช่วยเหลือของฝั่ง SME ทางด้านของธนาคารเกียรตินาคินนะครับมีการปล่อยสินเชื่อใหม่ออกมาเป็นการช่วยเหลือสําหรับผู้ประกอบการรายเล็กนะครับซึ่งถือว่ามีสัดส่วนมากถึงกว่า70%ของ SME ไทยทั้งหมดจากภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้าแบบนี้ครับเลยมีการส่งผลให้ธุกกรกิจ SME นั้นขาดสภาพข้อมูลเวียนทางธนาคารเกียรตินาคินครับก็เลยมีการเปิดตัวสินเชื่อใหม่ชื่อ KKSME รถคูณ3นะครับซึ่งสินเชื่อนี้จะเป็นครั้งแรกที่ใช้รถยนต์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันสินเชื่อ SME ไม่จําเป็นต้องใช้อสังหาริมทรัพย์ค้ำประกันเพียงอย่างเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการรายเล็กและก็สอดคล้องกับนโยบายของทางภาครัฐ ทางนี้ทางธนาคารเกียรตินาคินเองก็มีการตั้งเป้าของสินเชื่อทุกระดับนะครับตั้งแต่สินเชื่อรายย่อยสินเชื่อ SME ไปจนถึงสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ที่จะสามารถตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าได้ในปีนี้กับกลยุทธ์ที่จะใช้ช่องทางต่างๆในการขยายตลาดและก็ตั้งเป้าสาหรับการป่อยสินเชื่อปีนี้ไว้ที่4 0 0 0ล้านบาทครับก็ถือว่าเป็นมาตรการส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ในช่วงนี้นะคะใช่ครับ เอา่ะครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจแล้วครับช่วงต่อไปเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศการลงทุนกับ Stop l o อ s วันนี้ผมบินิประทุมตะและคุณพาพิมลวิสาโรดรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ